และทีมบริหารนะคะได้พักผ่อนสักครู่
ศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองนะครับ
ค่ะ
โดยท่านผู้อำนวยการชาวลิตบุญอิ่มนะครับ วันนี้นะครับขบวนพาเหรดนะครับขบวนดุริยางค์ของโรงเรียนท่าช้างวิทยาคารก็ได้มาสร้างสีสันให้กับกิจกรรมวันนี้นะครับ
ค่ะสำหรับริ้วขบวนที่1นะคะของสำนักงานเขตสพป.สิงห์บุรีคทากรไม้ที่1นะคะได้แก่สน.อรุณรัตน์ศาสกุลนะคะศึกษานิเทศสพป.สิงห์บุรีไม้ที่2นะคะท่านสน.ประภาพันธ์ภูลเจริญศิลป์นะคะและไม้ที่3นะคะท่านสน.นันทิชาเหมือนเกินศึกษานิเทศสพป.สิงห์บุรีค่ะ
ครับสำหรับผู้ถือป้ายนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรีครับได้
ของเราค่ะ
ครับมาใช้ชุดฟอร์มนะครับชุดฟอร์ม เสื้อสีเขียวราชาวาสโรงเรียนวัดราชประสิทธิ์โรงเรียนอนุบาลเมืองสิงห์บุรี และโรงเรียนวัดข่อย
ค่ะสำหรับผู้ที่ถือป้ายกลุ่มโรงเรียนนะคะได้แก่ท่านผอ.ศรีรัตน์บัวใหญ่ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีของเรานี้เองค่ะ
ผู้ ถือธงนะครับกลุ่มสิงห์เจ้าพระยานะครับท่านรองอนุพงศ์นะครับตามด้วย
ท่านรองผู้อำนวยการ
ครับผมท่านรองผู้อำนวยการ
อนุบาลสิงห์บุรี
ครับตามด้วยธงโรงเรียนนะครับในกลุ่มสิงห์เจ้าพระยานะครับ
ที่ผ่านไปสักครู่นะคะเป็นป้ายของคณะผู้บริหารนะคะถือป้ายโดยคุณครูภาวินีศรีเอี่ยมคุณครูโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี
ครับผมขบวนต่อไปนะครับชุดไทยสีน้ำเงินนะครับคุณครู
เป็นขบวนพานพุ่มเงินพุ่มทองอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงพระราชินีนะคะรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10
ครับผมสวยสดงดงามมากเลยครับ
ตามมาด้วยขบวนคำขวัญของจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ครับถิ่นวีรชนคนกล้าผู้ล่าพระนอนครับน้ำกระชอนช่อนแม่ลาและเทศกาลกินปลาประจำปีครับ
ผู้รัก นอกจากนี้ยัง มีมาด้วย
การประกวดนะครับการ โรงเรียนพระราชทานนะครับประเมินโรงเรียนพระราชทานเราก็ได้ชุดการแสดงชาวบ้านบางระจัน
มีขบวนปลาช่อนมาด้วยนะคะโบกมือหน่อยค่ะเด็กๆ
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
โบกมือให้ประธานหน่อย ตามติดมาด้วยขบวนเรือยาวนะซึ่งเป็นคุณครูจาก MEP ค่ะ
ครับเป็นคุณครู
เป็นคุณครูณฤมลค่ะ
มาถึงลำดับต่อไปนะครับเป็นขบวนป้ายกองเชียร์นะครับจะเป็นขบวนของ leader นะครับของกลุ่มสิงห์เจ้าพระยานะครับ
แต่งตาเฉียวมากนะคะวันนี้สีชมธีมสีชมพูฟ้านะคะตามมาด้วยขบวนนักกีฬาค่ะ
นักกีฬา
ตามมาด้วยคทากรนะคะของกลุ่มโรงเรียนพระนอนไม่น้อยเลยทีเดียว6ไม้ด้วยกันนะคะ
ครับไม่น้อยนะครับ
ตามมาด้วยธงของกลุ่มโรงเรียนพระนอนและธงของโรงเรียนที่อยู่ในกลุ่มพระนอนทั้งสิ้น6โรงเรียนค่ะ
ครับผมซึ่งประกอบด้วยโรงเรียนวัดตึกและ
สำหรับทีมนี้ตามมาด้วยนะคะ ของ ขบวนขยะนะคะเซฟโฟนะคะ รักโลกเริ่มได้ด้วยการแยกขยะให้ลงในเรื่องของการเลือกตั้งและก็เรื่องของการงดสูบบุหรี่นะคะ
ครับผมยาเสพติดนะครับ
ตรงกับชื่อของกลุ่มโรงเรียนนะคะ
ครับแล้ว
มีวีรชนค่ายบางระจันของเราด้วยนะคะ
มาจาก นะครับวันนี้คุณครูพลอยรุ้งศรีแย้มนะครับคุณครูโรงเรียนวัดดอนเจดีย์ครับคุณครูธิดาพรม่วนชื่นครับคุณครูโรงเรียนวัดห้วยเจริญสุขคุณครูวราพรสิงห์สิมหานะครับคุณครูโรงเรียนวัดโพหอมนะครับคุณครูธิดาวันดอนเรือนไพรคุณครูโรงเรียนวัดพีนครับคุณครูกนกรดาผู้เอี่ยมครับคุณครูโรงเรียนวัดต้นกับและคุณครูดวงใจอยู่ปรางครับคุณครูโรงเรียนวัดครับ5ท่านนะครับเป็นผู้บริหารและคุณครูจากโรงเรียนวัดถอนสมอนะครับมานำ เป็นคทากรในกลุ่ม โรงเรียนท่าช้างนะครับ
ดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติดค่ะตามมาด้วยกองเชียร์ของกลุ่มท่าช้างค่ะชูผู้หน่อยค่ะ
เชียร์หน่อย ยกโป้เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยแล้วเอานะครับโดยโรงเรียนชุมชนวัดตาชูครับ ต่อไปเป็นขบวนประเพณีสี่ภาคนะครับเป็นของโรงเรียน วัดเก้าช่างครับผม
ค่ะที่ผ่านไปสักครู่นะคะเป็นขบวนประเพณีกำฟ้าและกลุ่มข้าวทิพย์ซึ่งเป็นประเพณีที่เรียกว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวพรหมบุรีเรานะคะ
ครับผมนำโดย
ประเพณีพื้นบ้านของเรานะคะ มีเมนมาด้วยค่ะสำหรับขบวนนี้
วันนี้นอกจากเราจะได้ชิมกายศาสตร์จากกลุ่มพงพัฒนาแล้ววันนี้เราจะได้3ตัวนะครับ3ตัวตรงๆจาก เนนให้ผม
นะคะ ค่ะ ตามมาด้วยนะคะ ค่ะ
กีฬานักเรียนสพป.สิงห์บุรีเกมประจำปี 2566 กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
กราบเรียนท่านสุพจน์ ยศสิงห์คำ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายวิทยายางสุด ในนามของประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน สพป.สิงห์บุรีเกม นักเรียนแข่งครูเชียร์ประจำปีการศึกษา 2565 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ฝึกการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดีมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้จักแพ้รู้คม 2566 มีการแข่งขันจำนวน 5 ชนิดกีฬาได้แก่ฟุตบอลพัด คณะกรรมการในกตมน.ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกท่าน น้ำดื่มได้รับการสนับสนุนจากคุณวิจิตรเลิศ
ท่านประธานสร้างการจัดการแข่งขันท่านประธานผู้บริหารสถานศึกษาคณะกรรมการเจ้าหน้าที่นักกีฬาผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนสพป.สิงห์บุรีเกมส์ นักเรียนแข่งครูเชียร์ประจำปีการศึกษา 2565 ของสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดสิงห์บุรีในวันนี้
บุรีครับได้ตัดริบบิ้นเพื่อเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนสพป.สิงห์บุรีเกมอย่างเป็นทางการครับขอเสียงปรบมือ
ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
กล่าวตนณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คือนักกีฬาสมัครเล่น
คือนักกีฬาสมัครเล่น
จะทำการแข่งขันกีฬา
จะทำการแข่งขันกีฬา
ด้วยน้ำใจนักกีฬา
ด้วยน้ำใจนักกีฬา
อย่างแท้จริง